นี่โกโกวาได้ไง
พอเป็นเมื่อวานอันนี้ลูกแจ๊
ไม่ <laughs> เป็นไงเป็นไงดูดิดูดิ
อลังเวอร์รู้ไหมใครทำ
หืม
เกสนั่งทำคนเดียวเลย
เนี่ยเหรอโอ้
พ่อไม่ช่วยเลยตรงเนี้ย
ไปดูตรงนู้นมั่งไปดูตรงนู้นมั่ง เอาดิอะไรอ่ะ อ๋อ ยังต้องใส่อีกหน่อย
แม่แอลดู
แกนู่นดูเสานู่นดูเสาไปไง
เสาอลังการมาก
นี่ไง
สี่ ต้น
ใส่เหล็กข้างบนแล้วด้วยนะ
แม่มองไม่เห็น
แต่มองตรงนี้ตรงกันเป๊ะเลยเนี่ยโหไม่อยากจะเชื่อว่าทำได้ไงวะ ต้องออกมาดูข้างนอกถึงจะเห็นปิดแล้วปิดไว้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
พ่อมาดู
ไอ้อ้วนมาไงนะอ้วนบ้านมึงไงใกล้เสร็จแล้ว
ลงแล้วดูบ้านตัวเอง เฮ้ย
นี่ไปดูชิงช้ากันหน่อยพาดูชิงช้ากัน โอ้
ตกใจหมด
วิ่งวิ่งมาดูวิ่งมาดูนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้แล้ว
พ่อไปไหน
ดูชิงช้าแป๊บนึงก่อน
วิ่งจังเลยน่ะ
เอาชิงช้าเท่อะนี่ไงแผ่นโซ่ได้ไหมนี่นี่เป็นไงเป็นไงนี่โซ่ขึ้นมางี้เลยเป็นไม้ โอ้โหงา นี่เลยกากบาทใหญ่ๆเลย
มาเข้าบ้าน
นี่ไง
ใช่ของไอ้ตังด้วยพ่อล่วงไปแล้วน่ะ
โอ้โห นี่เดี๋ยวตรงหน้าบ้านนี้ก็ทำกันกระโดดเข้าไปเหมือนกัน ใส่ปูนไหม
ตรงนี้สูง
ไม่เอาใส่กงตังแล้วตัง
ของเรานั่งไข่
นี่ โล่งเลยไม้อยู่นู่น
ตัวแดง
ไปโหไม้มือทองจริงอยู่นี่ดีกว่า ดูบ่วงตะไบดีกว่า เปิดแล้วเข้าไปเลย
กำลังฉุดแล้ว
บ่วงครับเอาหยิบบ่วงมาเล่นนี่
อยู่ไหน
ดูไงบนนั้นไง
ไม่มีไอ้อ้วนเป็นตัวทดลองให้ ไอ้แขนนะ
อ่ะ สมมติว่านี่คือตุ๊กแกเข้าไปดึงเชือก ดึงดึง อุ้ยโอ้โห ตายแน่มึงตายแน่ นี่ไง
บ่วงจากตุ๊กแก
มาแล้วไอ้อ้วนมาแล้วเหรอ
ไม่ได้จะฆ่านะจับมันไปขายได้หรอ บ้า
อ๋อพอแล้วบ๊ายบายไอ้ดูจิ๋ว ดูจิ๋ว
มีขี้อยู่นะ
ไหนอ่ะ เนาะโดนหัวเถิกเลยเออโดนหัวเถิก ดูโดนหัวเถิก
เอาข้าวหมาเลย
ดูหัวมันเถิกเลย ดูดิ หัวมันเดือกเห็นไหมหัวมันเดือก เดี๋ยว
ถ่ายขี้ทำไมอ่ะ
ลงหัวเดือก
จิ๋วจิ๋วให้มือได้นะจิ๋วจิ๋วเออนั่นนั่น
พอแล้วลงคลิปกันดีกว่า
โอเคหนูยังกิน
บ๊ายบาย
เลยบาย